อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด เหตุจากต้าวเสิน และข้าก็สับสนในพลังอำนาจเหนือจินตนาการนี้ด้วย เดิมทีข้าคิดว่ามันคงอยู่เพียงครู่เดียว แต่นี่กลับอยู่ตลอดสามเดือน ตอนที่ข้าได้สติขึ้นมาในเดือนที่สาม แดนสวรรค์ก็พังทลายไปแล้ว จักรพรรดิมังกรฟ้าคนใหม่ไม่ฟังคำพูดข้าและออกไปตรวจสอบแดนสวรรค์ หลังจากนั้นเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย อีกหลายร้อยปีผ่านไปเนื่องจากแดนสวรรค์ล่มสลายดาราจากฟ้ากระจ่างจึงเกิดความโกลาหล กลุ่มที่เรียกกันว่าพันธมิตรเซียนปรากฏตัวขึ้นและเป็นเงาอยู่เบื้องหลังดินแดนฟ้ากระจ่าง พันธมิตรเซียนใช้วิธีการบางอย่างจนได้มรดกส่วนใหญ่ของแดนสวรรค์พิรุณมา ตอนแรกข้าอยากจะออกไปถามว่าจักรพรรดิมังกรฟ้าอยู่ไหน แต่ทลายสวรรค์ครั้งที่สามของข้ามาถึงก่อนเวลาหลายปีข้าต้องปิดด่านบ่มเพาะแต่นั่นก็เป็นตอนที่พันธมิตรเซียนเข้าโจมตีบนสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ จักรพรรดิเต่าดำทรยศเราและถึงแม้ว่าข้าจะทำร้ายเขาบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้เพราะทลายสวรรค์ครั้งที่สามของข้า จักรพรรดิพยัคฆ์ขาวตายในการต่อสู้ แม้แต่ร่างศพเขาก็ถูกปล้นชิงไป เรื่องน่าขันก็คือถึงแม้พันธมิตรเซียนจะสูญเสียจำนวนมาก พวกเขากลับไม่รู้ต้นเหตุแห่งสงครามพวกเขามักจะคิดมาเสมอว่ามันคือสงครามในการแย่งเป็นเจ้าของดาราจากฟ้ากระจ่าง สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือนี่มันไม่ใช่การต่อสู้ในการเป็นผู้ปกครองดาราจากฟ้ากระจ่าง พวกเขาใช้วิธีการบางอย่างเพื่อทำให้จักรพรรดิเต่าดำทรยศเรา และจากนั้นก็ได้พบความลับของสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามดินแดนฟ้ากระจ่างรู้แต่เพียงความลับเท่านั้น แต่ไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งของดาวเคราะห์เซียนดาราจากฟ้ากระจ่างกว้างใหญ่ไพศาลเกินไป ยากเกินที่จะค้นหาดาวเคราะห์เซียนดวงเดียว ดาวเคราะห์นั้นได้เปลี่ยนแปลงจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์สี่คนจากรุ่นแรกจนไม่สามารถหาความผิดปกติได้ ตามข้อตกลงของสี่จักรพรรดิรุ่นแรก มีเพียงจักรพรรดิวิหกเพลิงแต่ละรุ่นเท่านั้นที่สามารถรู้ตำแหน่งที่ตั้งของดาวเคราะห์เซียนจริงๆ ซึ่งทำให้สงครามระหว่างพันธมิตรเซียนและสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้นยามที่หลายสิ่งหลายอย่างเกิดอันตราย ข้าคุกคามพวกเขาด้วยสี่สมบัติศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ลังเล ข้ายอมใช้ออกไปแต่ก็ยังไม่สามารถเก็บรักษาความลับไว้ได้ นอกจากนี้มันก็ยังเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของสมาชิกสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ท้ายที่สุดข้าจึงได้บอกตำแหน่งที่ตั้งของดาวเคราะห์ ดินแดนฟ้ากระจ่างกังวลสี่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกัน ความลับที่ข้าบอกพวกเขาไปเกี่ยวพันกันหลายอย่างดังนั้นจึงไม่สามารถยืนยันได้แค่นั้นสงครามก็ค่อยๆจบลงข้านำพาสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เข้าไปซ่อนแต่ แต่ข้าบาดเจ็บสาหัสเกินไปแต่ก็ไม่อยากตาย เพราะถ้าข้าตายไปสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกฉีกกระชากทันที อีกทั้งข้ายังไม่พบคนไปสืบทอดความลับด้วย การที่ข้าสามารถมีชีวิตอยู่ได้ต้องขอบคุณวิชา และความอดทนต่อความเจ็บปวดของทลายสวรรค์ครั้งที่สามที่ไม่อาจก้าวผ่านได้ข้าคงอยู่มานานหลายปีตอนนี้ในที่สุดข้าก็กำลังจะเป็นอิสระ ร่างชายวัยกลางคนค่อยๆออกห่างไปแต่น้ำเสียงยังคงดังกึกก้องในใจหวังหลิน หวังหลินจำสิ่งที่ข้ากำลังจะพูดเอาไว้นี่คือความลับที่อยู่ลึกที่สุดของสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่รู้ว่าทำไมเหล่าจักรพรรดิรุ่นแรกถึงให้ความสำคัญกับมันขนาดนี้แต่จำไว้ให้ดีและส่งมันต่อไป ทั้งสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์มาจากหนึ่งดาวเคราะห์ลองคิดว่ามันเป็นประตูหนึ่งบาน ประตูบานนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์สี่คนจากรุ่นแรก และมันก็ถูกซ่อนไว้ภายในดาวเคราะห์สี่ดวงกระจายกันไปในดินแดนที่แตกต่างกัน เมื่อแดนสวรรค์โบราณหายไปโลกจึงถูกแบ่งกลายเป็นแดนสวรรค์สี่แห่งท้ายที่สุดสี่ดาวเคราะห์จึงอยู่ในแต่ละดาราจักรที่แตกต่างกันข้าบอกได้แต่เพียงว่าดินแดนฟ้ากระจ่างเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งมันคือดาวเคราะห์ที่เจ้าเกิดดาวซูซาคุส่วนตำแหน่งอีกสามแห่งข้าไม่รู้ว่าพวกมันเปลี่ยนไปหรือตอนนี้เรียกว่าอะไร แต่จงจำแผนที่ดวงดาวทั้งสามนั้นให้ดี ข้อความของชายวัยกลางคนเข้ามาในสมองหวังหลินแผนที่ดวงดาวโบราณทั้งสามแห่งพลันปรากฏขึ้นพร้อมๆกัน นาทีนั้นหวังหลินเกิดอาการตกใจเขาไม่คิดว่าสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์จะมีความลับแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่คิดว่าดาวซุซาคุที่เขาจากมาจะเป็นกุญแจสำคัญของสงครามระหว่างพันธมิตรเซียน ดินแดนฟ้ากระจ่างและสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ ไม่สงสัยเลยว่าหนึ่งในร่างอวตารของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่ามักจะอยู่บนดาวซูซาคุอยู่เสมอ ไม่สงสัยเลยว่าอาจารย์ของโม่จือทำไมถึงให้เขาพำนักอยู่บนดาวซูซาคุข้ากลัวว่าอาจารย์เขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาสามารถมองเห็นเบาะแสสำคัญในเรื่องนี้ได้อย่างไร หลิวเหมยก็อยู่บนดาวซูซาคุกระทั่งเผ่ารอยสักก็อยู่บนดาวซูซาคุ หวังหลินค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับร่างอวตารของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่าฮวงหลงตลอดสามปีที่ผ่านมาชายวัยกลางคนทิ้งข้อมูลทั้งหมดนี้เอาไว้ขณะที่เขาจากไป แต่ทันนั้นพลันหยุดชะงักเขามองหวังหลินด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและเอ่ยขึ้นบางเบา หากแรงกดดันนี้ยิ่งใหญ่เกินไป หากสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ไม่มีความหวังในการกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีตหากสวรรค์ต้องการทำลายสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เข้าจริงๆเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเอง หลังจากทิ้งประโยคล่าสุดเอาไว้ชายวัยกลางคนก้าวเท้าและหายตัวไป ทิ้งร่างอันโดดเดี่ยวของหวังหลินไว้ในดวงดาวด้วยความงุนงง สิ่งที่เขาเพิ่งได้ยินทำให้ตกตะลึงจนถึงจุดที่ความคิดชะงักไปใช้เวลาสักพักถึงจะได้สติณตอนนี้ลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าหาตำหนักลอยเคว้งคว้างขนาดใหญ่ที่เป็นของอารามเทพอัศนีในเขตตะวันตก ในลำแสงมีร่างหนึ่งซึ่งเป็นวิญญาณดั้งเดิมวิญญาณดวงนี้แทบโปร่งแสง เส้นสีแดงแพร่กระจายผ่านไปมากมายดูน่าตื่นตะลึง วิญญาณดั้งเดิมมีใบหน้ายิ้มแปลกประหลาดราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความสุขครั้งใหญ่ แต่ในสายตากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและวุ่นวาย ปรมาจารย์จงเฉินช่วยข้าด้วยขณะที่เข้าไปใกล้อารามเทพอัศนี วิญญาณดั้งเดิมส่งข้อความแหลมจนดังกึกก้องในหมู่ดาวเสี้ยวนาทีนั้นหลายคนโผล่ออกมาจากตำหนักคนด้านหน้าปกคลุมอยู่ในเปลวเพลิงเส้นผมสีขาวและเป็นปรมาจารย์จงเฉินแห่งอารามเทพอัศนีเขาก้าวเท้าปรากฏตัวถัดจากวิญญาณดั้งเดิมทันทียื่นแขนขวาออกไปสร้างผนึกและคว้าวิญญาณดวงนั้นด้วยท่าทีเคร่งขรึมแขนซ้ายชี้ใส่วิญญาณดวงนั้นหลายครั้งทุกครั้งจะมีพลังดั้งเดิมมหาศาลไหลเข้าไปในวิญญาณเส้นสีแดงหดลงแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถบังคับให้ออกจากร่างลี่หยุนจือได้ขณะที่พลังดั้งเดิมเข้าไปในวิญญาณลี่หยุนจือได้สติและรีบเอ่ยขึ้นมาขณะที่ข้ากำลังกลับมาข้าถูกคนจากสำนักซากศพซุ่มโจมตี ก่อนที่จะทันได้พูดจบเส้นสีแดงที่ระงับเอาไว้พลันเริ่มดิ้นรนลี่หยุนจือหยุดชะงัก แววตาสับสนกลับคืนมาด้วยแม้เขาพูดยังไม่ทันจบแต่คำพูดเหล่านั้นเข้าสู่สองหูของผู้อาวุโสทั้งหมดที่ออกมา สีหน้าแต่ละคนมืดมนเป็นอย่างยิ่ง สำนักซากศพปรมาจารย์จงเฉินขมวดคิ้วพลางชี้ใส่ตรงกลางหน้าผากของลี่หยุนจืออย่างรุนแรง ลี่หยุนจือสั่นเทาและฟื้นคืนสติ ปรมาจารย์จงเฉินร้องตะโกนลี่หยุนจือจงพูดมาให้ชัดทำไมสำนักซากศพถึงซุ่มโจมตีเจ้า จักรพรรดิวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์คือหวังหลินเขาต้องการให้ข้าส่งมอบหินหยกให้เจ้า ระหว่างทางข้าถูกคนของสำนักซากศพซุ่มโจมตีและได้รับพิษสวรรค์ชั้นเจ็ด แม้ระดับบ่มเพาะของลี่หยุนจือจะสูงกว่าซือถูหนานเขายังไม่ได้บรรลุขั้นทลายสวรรค์ ตอนนี้ร่างกายหายไปและไม่ได้มีพรสวรรค์เท่าซือถูหนานที่หาทางอื่นเพื่อระงับพิษ ด้วยเหตุผลอีกหลายอย่างพิษข้างในตัวลี่หยุนจือจึงรุนแรงยิ่งแขนขวาพยายามยื่นเข้าหาอากาศตรงหน้าปรากฏรอยแตกร้าวและหินหยกก้อนหนึ่งลอยออกไป หลังทำเช่นนั้นเขาก็ไม่อาจต้านพิษในร่างได้อีกแล้วพลันกระอักแกนพลังดั้งเดิมและสลบเหมือดปรมาจารย์จงเฉินรับหินหยกและตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณแม้กระทั่งปรมาจารย์จงเฉินยังมีสีหน้าเปลี่ยนไป ดวงตาส่องประกายเจิดจ้า นี่ข่าวนี้ปรมาจารย์จงเฉินรู้สึกถูกสายฟ้าผ่าลงกลางใจเขาตรวจสอบมันอีกครั้งเพื่อยืนยันเนื้อหา แต่วินาทีนั้นสายตาของผู้อาวุโสทั้งหมดหันมามองเขา ปรมาจารย์จงเฉินโบกแขนขวาหินหยกถูกส่งต่อให้ชายชราข้างๆกันชายชราตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณจากนั้นสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปมหาศาลใช้เวลาไม่นานผู้อาวุโสทั้งหมดก็ได้เห็นมันทั้งหมดมีอาการตอบสนองรุนแรงที่ได้เห็นเนื้อหาของหินหยก หนึ่งในนั้นขบคิดเล็กน้อยและเอ่ยออกมาเราไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือหลอกหากมีคนเช่นนี้สามารถหลบหนีออกมาได้มันจะกลายเป็นภัยพิบัติไปทั้งดาราจากพันธมิตรเซียน แม้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรามากนักหากข้อมูลในหินหยกเป็นเรื่องจริง ฝ่ายทุกชั้นฟ้าของเราคงสูญเสียความหวังในการครอบครองพันธมิตรเซียน เราคงจำเป็นต้องกลับทุกชั้นฟ้าทันทีและตั้งการป้องกันอย่างหนัก หากคนผู้นั้นเข้ามาในดาราจักรทุกชั้นฟ้าผู้อาวุโสอีกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เรื่องนี้อาจจะหลอกลวงไม่มีทางที่จะมีคนเช่นนี้ได้เนื้อหาบอกว่าเพียงแค่ชี้นิ้ว หากไม่ตายแม้กระทั่งเซียนขั้นทลายสวรรค์ก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่มันไร้สาระเกินไป บางคนไม่เชื่อและพ่นลมหายใจเย็นปรมาจารย์จงเฉินเอ่ยขึ้นทันทีมีใครยังจำอสูรจันทราได้อยู่ไหมผู้อาวุโสทั้งหมดตกตะลึงราวกับตระหนักอะไรได้แต่ไม่ต้องระวังมากเกินไป อีกทั้งขณะที่ปรมาจารย์จงเฉินกำลังพูดอยู่นั้นเขาพลันหยุดชะงักสีหน้าท่าทางเคารพยิ่งราวกับกำลังฟังอะไรบางอย่างท่าทางประหลาดของปรมาจารย์จงเฉินไม่ได้ทำให้ผู้อาวุโสคนใดตกใจแต่ทั้งหมดกลับเคารพนอบน้อมไปด้วยชั่วขณะต่อมาปรมาจารย์จงเฉินมีอากรเปลี่ยนไปอีกครั้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันตกพลางคำนับฝ่ามือและเอ่ยขึ้นอย่างเคารพตามที่ท่านสั่งการสายตาเคร่งเครียดมองไปรอบๆหยุดการต่อสู้ทั้งหมดกับพันธมิตรเซียนและเรียกเซียนตั้งแต่ขั้นส่องสวรรค์ขึ้นไปมาที่นี่ รอคำสั่งข้าหลังจากที่ข้ากลับมาจากสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นในสำนักซากศพเทียบกับฝ่ายทุกชั้นฟ้าแล้ว หินหยกที่หลี่หญิงซื่อนำมาได้ทำให้สำนักซากศพเกิดความโกลาหลอย่างสิ้นเชิงตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด กระบี่หักสำนักซากศพตั้งอยู่ในทิศใต้ของพันธมิตรเซียนใจกลางพื้นที่มีโลงศพอยู่หนึ่งโลงหลี่หญิงซื่อคุกเข่าหนึ่งข้างเบื้องหน้าพร้อมกับวางมือบนหน้าอกราวกับกำลังสรรเสริญ จากนั้นหินหยกปลดปล่อยแสงสีขาวลอยอยู่ข้างหน้า หินหยกนี้ดูธรรมดามากมันเป็นต้นเหตุแห่งหายนะในพันธมิตรเซียนซึ่งทำให้ทุกคนบ้าคลั่งโดยเฉพาะสำนักซากศพหลี่หญิงซื่อเอ่ยรายละเอียดทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่นางมาถึงสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์จากนั้นยื่นหินหยกส่งไปให้ พลังล่องหนสายหนึ่งปรากฏขึ้นมาดึงหินหยกเข้าไปหาใจกลางโลงศพ มือเหี่ยวเหี่ยวข้างหนึ่งยื่นออกมาจากโลงศพที่ใหญ่ที่สุดตรงใจกลางและคว้าหินหยกทันทีแขนข้างนั้นมีเส้นสีแดงและดำตัดขวางผ่านกันสีดำคือเส้นเอ็นและสีแดงคือเลือดเนื้อ มันตัดผ่านกันและกันและปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณราวกับโผล่มาจากยุคโบราณ พลังหยินทรงพลังยิ่งยวดแพร่กระจายและกวาดไปทั่วพื้นที่หลี่หญิงซื่อก็ไม่สามารถทนไหวจนต้องถอยหลังทว่านางมีสีหน้าเคารพยิ่ง เมื่อแขนนั้นคว้าจับหินหยกสัมผัสวิญญาณทรงพลังแพร่กระจายเข้าไปในหินหยกสัมผัสวิญญาณนี้ทรงพลังมากจนสีหน้าหลี่หญิงซื่อหน้าซีดแม้กระทั่งวิญญาณดั้งเดิมก็ยังเริ่มสั่นเทา สัมผัสวิญญาณเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดราวกับต้องการออกไปจากโลงศพและฉีกกระชากดวงดาว สังหารสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งยังมีกลิ่นคาวเลือดแข็งแกร่งผุดออกมาด้วยความจริงแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลือดแต่เป็นความรู้สึกข้างในสัมผัสวิญญาณที่ทำให้รู้สึกได้กลิ่นคาวเลือดเจ้าเจ้าชื่ออะไรข้อความหนึ่งโผล่ออกมาจากสัมผัสวิญญาณทรงพลัง หลี่หญิงซื่อเสมือนกับเรือที่ล่องอยู่ในคลื่นโหมกระหน่ำศิษย์หลี่หญิงซื่อขอคารวะท่านราชาที่สามนางคุกเข่าบนพื้นแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่คิดว่าหินหยกนี้จะทำให้ราชาที่สามตื่นขึ้นมา เมื่อนางคิดถึงตำนานของราชาคนนี้หลี่หญิงซื่อกลายเป็นกังวล เดิมทีนางคิดว่าแม้ข่าวภายในหินหยกจะทำให้ตกใจอย่างมากก็แค่ให้ราชาที่ห้าตื่นขึ้นเท่านั้น นางกระทั่งคาดคำนวณเรื่องศพที่ประทับอยู่ในหินหยกนี้ด้วยแต่ขณะที่สัมผัสวิญญาณสังหารนี้แพร่ออกมา นางจึงได้รู้ว่าประเมินซากศพที่บันทึกอยู่ในหินหยกนี้ต่ำเกินไป ไม่เพียงแค่นางเท่านั้น แต่เหล่าศิษย์เกือบทั้งหมดในสำนักซากศพแห่งทิศใต้ต่างก็รู้สึกถึงสัมผัสวิญญาณปกคลุมพื้นที่ พวกเขาหยุดสิ่งที่กำลังทำอยู่และต่างก็คุกเข่าทำความเคารพ เจ้าทำงานได้ดีมากที่นำหินหยกนี้กลับมา เจ้าสามารถเข้าไปหลุมซากศพข้าให้โอกาสเจ้าเข้าไปในชั้นที่หกและเลือกมาสักหนึ่งร่าง น้ำเสียงมืดมนดังสะท้อนอยู่ในหูหลี่หญิงซื่อ นางสั่นเทาด้วยความตื่นเต้น เมื่อคิดถึงร่างศพในตำนานของชั้นหก หลี่หญิงซื่อหายใจถี่รัว ขอบคุณมากท่านราชาที่สาม น้ำเสียงมืดมนแพร่กระจายออกไป เจ้ารู้ไหมว่าร่างศพที่บันทึกอยู่ในหินหยกนี้คืออะไร หลี่หญิงซื่อขบคิดเล็กน้อยจากนั้นเอ่ยขึ้นอย่างลังเล ศิษย์ไม่รู้มากนักแต่ข้าขอเดาว่ามันน่าจะเป็นเทพโบราณจากยุคแรกเริ่ม พลันเกิดเสียงหัวเราะยาวเหยียดน้ำเสียงนั้นดูเหมือนจะตื่นเต้นยิ่ง สัมผัสวิญญาณผันผวนไปด้วย เทพโบราณร่างนี้เป็นของเทพโบราณจริงๆ หากเป็นแค่เทพโบราณธรรมดามันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใด แต่ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ เทพโบราณแปดดาวสายเลือดราชวงศ์ ท้ายที่สุดในน้ำเสียงนั้นแฝงความโลภไปด้วย แม้แต่พลังดั้งเดิมในพื้นที่ดวงดาวยังเปลี่ยนไป เทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ หลี่หญิงซื่อตกตะลึงแต่ไม่ได้ถามต่อ เรียกศิษย์สำนักซากศพทั้งหมดมา ใช้โลหิตแห่งสวรรค์เพื่อเปิดหลุมซากศพชั้นที่เก้าและนำแปดร่างออกมา ครั้งนี้แปดในเก้าราชาแห่งสำนักซากศพจะออกโรง เรียกผู้อาวุโสทั้งหมดของสำนักซากศพกลับมา สำนักซากศพจะต้องได้ร่างศพของเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ตนนี้ น้ำเสียงดังสนั่นไปทั่วฝั่งทิศใต้ ศิษย์สำนักซากศพทั้งหมดรู้สึกได้อย่างชัดเจน พวกเขาสั่นเทาและน้อมรับคำสั่ง พลันเกิดพายุมหึมาขึ้นในดินแดนทิศใต้ ศิษย์ไม่มั่นใจในความถูกต้องของข้อมูลในหินหยก หลี่หญิงซื่อตกตะลึง แม้นางจะรู้ว่าเนื้อหาข้างในกำลังทำให้ทั้งสำนักซากศพตกตะลึง แต่นี่มันไม่แค่นั้น สำนักซากศพกำลังเคลื่อนที่เต็มกำลัง นางอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกหากหินหยกนี้เป็นเรื่องจริงมันคงไม่อะไรนักแต่นางไม่มั่นใจถ้าหากเนื้อหาในหินหยกถูกยืนยันว่าเป็นเรื่องเท็จ นางคงถูกฉีกกระชากตามมาเนื่องจากเป็นคนนำหินหยกกลับมา ไม่มีปัญหาจักรพรรดิวิหกเพลิงบอกให้เจ้านำมาที่นี่ด้วยสถานะของเขามีโอกาสจริงถึงเจ็ดในสิบส่วนสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์คงไม่แพร่กระจายข่าวเท็จง่ายๆมันคงเป็นการทดสอบสำนักซากศพของเราฝ่ายทุกชั้นฟ้าและกองกำลังพันธมิตรเซียนที่เหลืออยู่ อย่างไรเสียข้าก็ต้องเดินทางไปสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เป็นการส่วนตัว สองหินหยกเป็นเสมือนแขนล่องหนยักษ์สองข้างที่ส่งผลกระทบต่อความคิดผู้คนจำนวนมาก เหมือนตอนนี้มันเริ่มเคลื่อนไหวและมีบางอย่างครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันตอนที่โม่จือกลับไปสู่แคว้นฉิวหยุน หินหยกทั้งสามก้อนถูกส่งให้แก่กองกำลังอีกสามแห่งของพันธมิตรเซียนอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันเนื่องจากฝ่ายทุกชั้นฟ้าพักรบเหล่าเซียนจำนวนมากจึงออกไปจากสนามรบคนของสำนักซากศพหยุดแลกเปลี่ยนกับสองฝ่ายและรีบกลับสำนักตนเองอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงอันประหลาดพวกนี้ทำให้เหล่าเซียนฝ่ายพันธมิตรให้ความสนใจ คนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดหวังหลิน ตอนนี้กำลังพักอยู่ในสำนักวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์อย่างสงบนิ่งเขานั่งอยู่ปลายภูเขาไฟและบ่มเพาะไปเรื่อยๆข้างๆกันมีคางคกยักษ์ตัวใหญ่นั่งอยู่สายฟ้าแปลบปลาบรอบตัวมันทำให้เกิดเสียงแตกร้าวคางคกสาสายฟ้าดูเหมือนจะสามารถทนต่ออุณหภูมิสูงที่นี่ได้ ด้วยสงครามครั้งใหญ่ที่กำลังมาถึงหวังหลินรู้ตัวว่าไม่มีเวลาเหลือมากนักเขาต้องเพิ่มพูนวิชาของตนเองให้มากที่สุดเพื่อที่จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ในการต่อสู้ครั้งถัดไป ขณะเดียวกันเขาก็รอคอยสำนักซากศพและฝ่ายทุกชั้นฟ้าให้ส่งคนมาอีกครั้ง หวังหลินมั่นใจว่าหินหยกแตกต่างทั้งสองชิ้นที่เขาส่งออกไปจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้ามาหาเขา หวังหลินมีความคิดไม่ธรรมดาแต่ไม่ค่อยใช้แผนการบ่อยนัก เหตุผลที่เขาไม่ได้วางแผนการก่อนหน้านี้มากนักไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่เนื่องจากสถานะก่อนหน้านี้ทุกอย่างที่เขาทำก่อนหน้าเป็นแค่กลลวงเล็กๆแต่กับสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกองหนุนให้เขาหวังหลินสามารถใช้แผนการของตนเองได้อย่างเปิดเผย เขาบอกข่าวทุกคนอย่างตรงไปตรงมาเรื่องเทพโบราณ และทุกคนต่างก็รู้ว่าหวังหลินต้องวางแผนการอะไรบางอย่างเอาไว้ใครที่มีไหวพริบคงจะมองเรื่องนี้ออกอย่างชัดเจน หากหวังหลินไม่ได้เป็นจักรพรรดิวิหกเพลิงและปลดปล่อยข่าวนี้ออกไป มันคงไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนักแต่จะเป็นการเชิญชวนภัยพิบัติเข้ามาหาตนเองเสียแทน ไม่ว่าจะเป็นสำนักซากศพหรือฝ่ายทุกชั้นฟ้าพวกเขาคงมาจับตัวหวังหลินสอบถามเป็นคนแรกแต่ในตอนนี้ไม่ว่ามันจะเป็นสำนักซากศพหรือฝ่ายทุกชั้นฟ้าพวกเขาไม่มีทางเลือก นอกจากนี้ยังมีฝ่ายที่สามที่เข้ากันไม่ได้อยู่ด้วยนั่นก็คือเหล่าพันธมิตรเซียน จากความลึกลับของสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์ และสถานะอดีตผู้ปกครองดาราจักรนั่นก็เพียงพอจะหยุดยั้งผู้คนได้แล้ว พวกเขาต่างก็รู้ว่าราคาของสงครามครั้งนี้ถือว่าสูงยิ่ง นี่คือเหตุผลจริงๆที่หวังหลินกล้าแพร่กระจายข่าวออกไป เช่นเดียวกันนั้นหวังหลินรู้ว่าตัวตนเขาที่เป็นเทพโบราณไม่ได้เป็นความลับในหมู่เซียนแห่งดาราจากพันธมิตรเซียนอีกแล้ว อีกทั้งในดินแดนวิญญาณปีศาจหวังหลินก็แสดงพลังทั้งหมดออกไปรวมถึงวิชาความฝันยุคบรรพกาลนั้นด้วย หวังหลินคงไม่เชื่อว่ามันจะไม่ให้คนสงสัยหรือคาดการอะไรไม่ได้ นี่ยังเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่หวังหลินยอมมากับจักรพรรดิวิหกเพลิงคนเก่าง่ายๆ หากไม่ทำเช่นนั้นด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสของเขาแม้แต่จะเคลื่อนไหวยังยากลำบากนั้น เขาคงถูกล่าทั้งวันทั้งคืนไม่นานหลังจากนั้นก็คงถูกจับได้ แต่เพราะเป็นเขาเองที่แพร่กระจายข่าวของต้าเสินไปจึงทำให้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้น อีกทั้งก็คงไม่จำเป็นต้องโกหกเมื่อไรเหตุที่พวกเขามาถึงดินแดนเทพโบราณแห่งดาวซูซาคุ ก็จะรู้ได้เองว่ามันจริงหรือไม่จริง ฝ่ายทุกชั้นฟ้าสำนักซากศพพันธมิตรเซียนสงสัยจริงว่าสามฝ่ายนี้จะสามารถต่อกรกับต้าเสินได้หรือไม่ หวังหลินขบคิดจากนั้นก็ไม่คิดเรื่องนี้อีกความจริงแล้วการลือลวงทั้งสามฝ่ายไปที่ดาวซูซาคุเป็นแค่ส่วนแรกของแผนการเท่านั้น เขายังมีอีกแผน หวังหลินสูดหายใจลึกมองคางคกสายฟ้าข้างๆกัน เจ้าคางคกดูเหมือนกำลังหลับแต่พลังอัคคีดั้งเดิมหลายเส้นเข้าไปในร่างมันด้วย หลังจากหวังหลินมาถึงสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เขาจึงได้ปลดปล่อยคางคกสายฟ้า และอสูรยุงเอาไว้เพื่อให้มันฝึกฝนด้วยตัวเอง เมื่อวานเจ้าคางคกสายฟ้ากลับมาจากสำนักเต่าดำแล้วและค้นพบหวังหลินผ่านการเชื่อมต่อกัน อสูรยุงน่าจะมาถึงแล้วทำไมมันไม่มาหาข้าผู้อาวุโสจากสำนักมังกรฟ้าบอกว่าพวกเขาเห็นอสูรยุงออกมาแล้ว แม้เจ้าอสูรยุงไม่ได้เร็วเท่าผู้อาวุโสมันน่าจะมาถึงหลังจากนั้นไม่นาน หวังหลินขมวดคิ้วแต่ก็ระงับความสงสัยในใจเอาไว้ช่างเถอะมันน่าจะกำลังเล่นอยู่และช้าไปหลายวันหวังหลินสร้างผนึกชี้ใส่ร่างกายตนเอง ใบหน้าขึ้นสีแดงประหลาดและมีร่องรอยแห่งความเจ็บปวด ด้วยการควบคุมพลังอัคคีดั้งเดิมของหวังหลินการที่เขาจะรู้สึกถึงความร้อนจนทนไม่ได้เป็นเรื่องยากมากแต่ขณะนี้หยดเหงื่อปรากฏขึ้นบนหน้าผาก หลังจากนั้นสักพักหวังหลินพ่นอากาศเหม็นออกมาแสงสีแดงกระพริบและกระบี่หักเล่มหนึ่งค่อยๆดันออกมาจากหน้าอก